สวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้ ได้กล้วยมาฝากหมู หมูน่ะเป็นหมูเอาสีครับผม หมูเอาสีเจ้าของเพิ่นบ่อยู่ เจ้าของเพิ่นก็อยู่พุ้นละอยู่โรงพยาบาลสกลพุ้นละ เจ้าของเพิ่น ลดลงเนาะ ช่างโรจน์ก็ได้มา เบิ่งแยง ยามลำบากเจ็บเป็นนี่ละ กล้วยนี่ก็ ของมักหมูเลยล่ะครับ อันนี้ได้มาจากกัน ไอ้หน้าพ่อเฒ่า ที่ไปขอเพิ่นมาเมื่อวานนี่ครับผมขอเพิ่นมา แล้วก็ ตัดเอาแตาเงาตานั่นมันเนาะ ตัดเอาแตาเงาตา หากมันก็ ปลูกเรียบร้อยแล้วก็ เหลือก้านเหลือนี่มันก็ เอามาฝากหมูเพิ่น หมูเพิ่นก็จ้อยจ้อยดอก สงสัยบ่ค่อยได้ บำรุงไอ้นี่ปานใด เพราะว่าหมูป่าหมูนี่มัน มักธรรมชาติเด้อยู่กับธรรมชาติกิน ผักกินหญ้ากิน หน่อไม้กินหยังไป เอา กล้วยนี่ก็ สิมี ธาตุสารอาหารแคลเซียม <coughs> ต่างๆ นี่เพิ่น แม่นเพิ่นให้แต่หัวอาหารกับห้ำ ให้แต่หัวอาหารกับห้ำ ถ้าให้ แต่หัวอาหารกับห้ำมันก็สิ บ่นั่นปานใดเนาะ สิบ่เป็นแข็งแรงปานใดภูมิต้านทานก็สิบ่หลายเพราะว่าหมูป่านี่มัน ชอบอยู่กับธรรมชาติกับไอ้นี่ กินอาหารกับอาหารธรรมชาติ มีกล้วยมีหมากไม้มีหยัง เศษอาหารที่กินเหลือนี่เนาะ เศษอาหารที่กินเหลือนี่โอ้เพิ่นมัก <coughs> เศษข้าวเศษ หมากไม้หมากโม่กาบหมากโม่นำมื้อนี้ นี่จะเสริม โปรตีนให้เพิ่นเฮ็ดให้ภูมิต้านทานร่างกายของหมูก็แข็งแรง บ่เป็นโรคเป็นภัยอันนี้ของเพิ่นหมู แต่เก่ามี6ตัววันนี้มันตายไป3ตัวครับ ก็ คือว่าแหละเนาะโรคภัย แต่คนก็ยังเจ็บยังเป็น หมูก็คือกันครับ มันอยู่จังสิ เลี้ยงขังแบบนี้มันสิเครียดก็ มีความเครียดหนึ่งอากาศร้อนบรรยากาศ บ่ถ่ายเทมันก็สิเครียด ออกลูกห่วย หมูน้อยของอันช่างโลดออกไม่ออกที่หลัง ว่าแม่นมันใหญ่กว่านี้เด้ <laughs> ว่ามันใหญ่กว่านี้ อันนี้โอ้ยของเพิ่น เอ้าเป็นไดแซ่บบ่ โอ้ยคือจอยเถอะเนาะแม่เอ้ยกินหลายๆเด้อ เอาตัวน้อยเนี่ย กินหลายๆ ไงไว้ๆ <coughs> ตั้งแต่มื้อวานนี่เนาะมื้อเช้ามีคนมาเกลือหรือบ่ มื้อเช้าว่านนี่ มีคนมาเกลือบ่มื้อเช้าว่านนี่
เกลือแล้วก็ไป
ก็ต่างคนก็ต่างยากเนาะหลังจากเกลือแล้ว ช่างโลดก็สิได้ไปพุ่นล่ะครับโรงพยาบาลสกลนครคือเก่าเพราะว่าเรื่องราวของ ติดตามทางด้านสถานีตำรวจ ติดตามทางด้านพรบกรมธรรม์ ฝ่ายคุ้มครองผู้ประสบอุบัติเหตุจากรถ ก็สิช่างโลดก็สิไปดำเนินการมื้อนี้ให้มันแล้ว แล้วบ่แล้วก็สิเอาจัดการให้มันแล้วถามเขาว่าคัก เมื่อวานก็ไปส่งแล้วก็ไปเยี่ยมก็บ่ได้เยี่ยมหรอกครับหมอเพิ่นยังบ่ได้ให้เขาเยี่ยมเพราะว่ายังอยู่ในห้อง ICU อยู่ อาการก็หนักอยู่ ก็ขอบคุณหลายๆครับพี่น้องที่ติดตาม รับชมขอบคุณหลายๆที่พี่น้องคอมเมนต์มาเป็นห่วงเป็นใยเอาสีก็ได้ <coughs> เอาสีก็บ่แม่นผู้อื่นผู้ไกลน้องชายแม่ใหญ่สอนก็ซ้ำน้องชายช่างโลดนี่ล่ะ ก็หนักอยู่ครับขอบคุณทุก FC เพิ่นเป็นห่วงเด้อโอ้ให้หายไวๆเด้อโอ้กำลังใจดีขนาดเลยขอบคุณครับมื้อนี้ก็สิไป โรงพยาบาลสกลคือเก่าล่ะครับ ก่อนสิแวะไปก็สิไปส่องเบิ่งบ่าวนิพนธ์อยู่ดอกจะข้าว เป็นอันนั้นเพิ่นฝนตกมาฟ้าหัวว่าซั่นโอ้ย ปานฟ้าหัวฝนเมื่อวานเนี่ยตกแห้งครับแต่ว่าทางโขงน้องนาช่างโลดก็บ่หนักปานใดบ่แห้งปานใด เพราะดินไล่ๆนี่ล่ะ ตัวนอกฝนตกบ่ทั่วฟ้า ทางนี้มันก็ จังไดล่ะเนาะภูมิอากาศภูมิประเทศมันบ่คือกันทางพุ่นทางกลุ่มในบ้านมันอุดมสมบูรณ์เนาะทางพี่มันก็เป็นดินดงดินอันนั้นแน่ป่าไม้อิหยังมันก็บ่ค่อยหลายปานใด เอา จังติดตามกันเนาะพี่น้องเนาะว่ามื้อนี้ช่างโลดสิ ดำเนินการจังไดต่อเดี๋ยวสิพาไป เบิ่งขั้นตอนการพรบการเรียกพรบขอพรบไปขอบันทึกประจำวันจากเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.คำตะกานะครับมื้อนี้ <coughs> ยังบ่แล้วอยู่ ก่อนสิไปก็คือจังซี่ละมาให้อาหารหมูเกลือหมูให้เพิ่น งัวก็ท่านได้ไปเบิ่ง เอาสิพาไปเบิ่งงัวครับบัดนี้ งัวก็ ไปไหนมีน้ำมีในบ่บุเอาครับขอบคุณครับ จากเกลือหมูแล้วก็มาเบิ่ง งัวครับบัดนี้ งัวเพิ่นโอ้เป็นไดเนาะมีน้ำมีในบ่ โซฟาเอ้ยเป็นได เจ้าของบ่อยู่หรอเหงาเลยบ่
อันนี้ด้านหลัง
เอาเดี๋ยว เอาเฟืองมาให้ก่อน
โอ้มันไปกินเองมันมีโล่งเฟิงมันพูดมันยากมันสิไปจกกินพูด
ฮะ บ่ กินเองบ่
ไปกินเอง
มันเก่งปานนั้นบ่
กินเองอันนี้บ้องนอนมัน
โอ้ หมองนอนโอ้มีหมองนอนห้องครัวต่างหาก
มีบ้องนอน โรงอาหารมันอยู่พี่อันนี้สาน้ำมัน
เออ บ้า
น้ำสา
โอ
อันนี้โรงอาหารอยู่พี่
้ พูดโรงอาหาร
<laughs> โรงอาหาร
โอ้ แสดงว่า เลี้ยงแบบบุฟเฟ่ต์ตัวนี้ หากินเอง
<laughs>
โอ้เก่งแต่ว่าเอาสีไหม โอ้พุ่นน่ะพุ่นน่ะโรงอาหารเพิ่นเอา
โรงอาหาร อันนี้บังอยู่บังเนาะกินเพิ่น
มองกินเพิ่นบ่นี่ เพิ่นมากินเองเลยเห็นบ่
ก็มากินเองเพิ่นหิวมากินเองหิวน้ำก็ลงกินน้ำในสาแล้วก็ถึงเวลานอนก็เข้าไปนอน
โอ้เอา น้ำก็กินลงสากิน
สากินนี่แหละสา
ห่วย
ลงทางพ้นทางพ้น
มันลงทางไหนล่ะ โอ้ลงทางพุ่นบ่
มันมีขาลงอยู่
โอ้ คือคักแต่ว่า คักคักคัก
สวงฝนตกสวงอันนี้มันก็กินเฟื่องซะก่อน
โอ้ มีท่าน้ำลงอยู่นี่ อ้าว ไอ้ต้นน้อยๆนะจะลงน้ำหมูเด้อ ตกน้ำตายเด้อ เออ อันนี้มองนอนมาจี
ห้องนอนตรงนี้
นอนซื่อๆเด้อจะขี่ใส่ ปวดขี่ไปขี่พุ่น
<laughs>
<coughs> เข้าใจบ่ <coughs> ไอ้ว่านอนสอนง่ายเด้อโอ้เนี่ย น้ำมีบ่อยู่นี่
นี่
โอ้มีอยู่
น้ำฝนหั่นละบางเทื่อมันบ่อยากลงกินน้ำสะ
โอ้ นี่มีอยู่
น้ำสะมันขุ่นมันก็บ่กินมันก็กินน้ำฝน
น้ำกินมีอยู่ เอานี่น้ำสะอาดที่นี่เด้อนี่เด้อ น้ำสะอาดที่นี่
นี่น้ำสะมันน้ำขี้น้ำเหนียวไหลลงไป
โอ้ยท้องแดง
เลี้ยงปลา
ท้องแดงเอ้ยเอาไปหยังคือเป็นจำเป็นจำอยู่จังซั่น
เลี้ยงกุ้งเลี้ยงหอยสะรวมมิตร
แผลอีหยัง
ไอ้
นะอยู่ขาเป็นจำเป็นจำ
จุดน้ำฝนกระเด็นใส่มั่ง
โอ้
กระเด็นใส่มันเปียงก็เป็นจุดเป็นจุด
โอ้นั่นล่ะเด้ออยู่นี่เด้อเจ้าของบ่อยู่อยู่คอกอยู่อัน นี่เด้ออย่าออกไปหัวไปสวนเพิ่นล่ะ
เออนะ
เออ เว้านอนสอนง่ายเว้ย ไปหัวไปสวนเพิ่นไหนเขาหยังเพิ่นปลูกไว้หลายแท้
ทางสวนยางวะ
เดี๋ยวมื้อแลงมาแต่โรงพยาบาลสิมาเบิ่งใหม่ เด้อ เอา
พากันดื้อวะ
น้ำหิวมากินอยู่นี่ปวดขี้ไปขี้พุ่นเด้อหัวจักนะห้องน้ำ ผู้ใดสาวเฟืองมาไว้นี่
ยายบ่
ได้บ่เอามาสะไว้ ก็มาสะไว้นี้จ้ะ เอานี่ กินบ่นี่
เดี๋ยวมันกินเองฝนตก
อาหารแห้ง อ่ะ บ่กินเว้ย
มันทันได้หิวเนาะฝนตกพร้อม
<laughs> บ่อยาก โอ้เอาบัดไปหิวจังไปหากินเด้อพุ่นเด้อโรงอาหารพุ่นเด้อ โอ้ย บ่เคยเลี้ยงจักเทื่องัวสร้างโลดก็ได้
อ่ะกลับก่อนวันนี้ ล่าแล้วปะ
โอ้ยหมักต้องครับ หมักต้องพี่น้องเอ้ย คือโลกแท้นี่ป้าดโลกคักโลกแน่
ต้องกันละ
โลกหลายหลายพุ่นน่ะเว้ย มันสิหล่นใส่หัวเฮาเท่านี้เด้ หลายคักหลายแน่พุ่นน่ะ ห้องตับสาบอยู่ฮักแท้งานนี่ เป็นตาฮักแท้มันดก มันดกคัก เอา ไปบัดนี้ มาซองเบิ่งซำนี่ละ ได้อาบน้ำแต่งตัวกินข้าวไปโรงพยาบาลต่อ <coughs> อันนี้เป็นปลาหมักนัด เชิบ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 มาขับเกิบเข้าป่าหมักนัดผู้หญิงแลนไหลละผู้ชายแลนลัดหมาแลนเขาวัดเลยบ่ได้ใส่เกิบ อันนี้สงสัยยายเรามาตัด
เขานี่แหละ
บ่าโอ๊ย นี่ยังสอนนี่บ่ซะ
เอาหมักซุกมันไปกิน
บ่า กินใช้คือบ่ได้กินซะ ตายคักตายนี่ ตั้งมือตั้งเอาไปตำเนาะ อุ้ยนี่สิสุกแล้ว
ตามเสมาสิดาน้อยหน่วยใดซุก
เอ้าหั่นน่ะ
เหลืองแล้ววะ
คือหลายแท้ คือบ่เห็นซะ
หักไปกินท่อมจะเบิดหน่วยใดซุกก็กินไปน้ำ
บ่ เอามาเบิ่งกบบาดนี้ ห่วยมีจักตัวอยู่บ่กบนี่
อันนี้ลูกออสลูกออส
นี่ลูกออดบ่
มันทมเบาะออกมาตัวนี้น้อย
อันนี้ดิ
บางนี้พอพันแม่พันมัน
ใช้พอพันแม่พัน
อยู่ในป่า
ตกน้ำสลัดโทรศัพท์
<laughs> ลูกน้อย
อีสาย <coughs> บ่ได้ยินเสียงห้องเสียงหยังโอ้นั่นเห็นอยู่ เห็นอยู่นั่น
ตัวพุ้นตัวน้อยเพิ่งเอามาพร้อมกันนะ
เห็นอยู่นั่นตัว อาหารมันอยู่ไสน้อบัดนี้
ใส่อยู่ตารางเทียง
สิได้ไปหาอาหารใหม่เพิ่นโอ
ตัวนี้ตัว้น้อย
พุ่นน่ะ
ตัวที่มาพร้อมกันนะ
เอ้ามันคือเป็นกบดำซะ
มันบ่ดำเลย
ของไทเฮามันคือเป็นกบขาว
โอ้อันนี้อีลุ้นหนึ่งลุ้นเอื้อยมันลุ้น
บ่
ลุ้นนี้ลุ้นหนึ่ง
เหมือนบ่ขาวของเฮา
ตัวนั้นลุ้นออด
มีตัวขาวตัวเหลือง
ตัวนี้ลุ้นเดียวกันกับของเฮา มันตัวนี้กบขาว
นี่บ่ เออนี่กบขาวนี่
ที่เอามาพร้อมกันนะ
โอ้นี่เอา อาหารเพิ่นอยู่ไสหนอเดี๋ยวไปหาอาหารมาให้เพิ่นก่อน เจ้าของเพิ่นบ่อยู่ก็จังซี่ล่ะครับก่อนสิไปโรงพยาบาลกับหาเกลือ หมู เกลือเป็ดเกลือไก่ เกลือหมา หมาก็หลายโต มีแต่โตพันๆหมาก็ได้ สิมาเกลือกบ อันสุดท้าย โอ้ยางกับฝนตก อวสานแล้วบ่ได้กรีดแล้วฝนตกจังซี่เนาะ เดี๋ยวไป อาหารกบอยู่ไสเนาะบาดนี้เนาะ อ่ะพอละ อ้าว เข้าไป เกลือเข้าไป ไก่น้อยไก่รุ่นครับไก่น้อยไก่รุ่นเพิ่น เรื่องไว้หลายอยู่อ่ะตัวนั้นคือเขาไปอยู่ในไหพุ่นเนาะ ออกบ่ได้สมบ่
ลูกตกไห้บ่
โอ้ยตกไหตาย
ความเลย
ตกไหตายตัวนึง
ความหนำเลย ความโอ่งเลยมันบ่เห็น ไก่น้อยบ่รู้จัก
เอายังบ่ตายอยู่
บ่
ยังอ่อนๆอยู่ โอ้ย จังได้ไปตกใส่ไห โอ้ย สิบ่รอดดอก ตกอยู่ไหแต่มือใดบุญนี่ เอา พ่อ กินแล้ว กินแล้วก็ อิ่มแล้วก็พากันอยู่คอกอยู่เล่าพุ่นเด้อ อย่าดื้อเด้อบ่มีไผอยู่เจ้าของยังบ่อยู่ มื้อแลงยังสิมาเบิ่งใหม่เอา จบ หลังจากได้อาหารกบแล้ว ก็สิมาให้กบ ให้กบเพิ่นโอ้เอากบรุ่นใหม่นี่
อาหารกบน้อย
กบน้อย อ้าว
มีให้หลายเลยได้พ่อ
อ้าวพ่อ
มันสิ
บ่
ท้องแตกตาย <laughs> เดี๋ยวมันเข้าท้องแล้วมันอิ่มแล้วท้อง
ท่านนี่บ่โอ้ย เอาอันนี้ดิ
อันละ
อ้าว
กำน้อยพ่อ
อ้าว ถ้ายังไม่กินกินนะ
ตัวนี้ก็กบน้อยคือกัน
ท่านนี้กบหน่อยกินบ่
กิน
กินให้กันบ่
ลูกออดพ่อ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 ลูกออด
เอา น้อยๆกัน กินอาหารเม็ด
ลูกออดตัวนี้ฮะ
โอ
อี้พ่ออีแม่มันต้องอาหารใหญ่อยู่แล้วกะญาติ
เอา
<laughs> ไปพ่อ
ไป ก็เห็นแต่ตัวน้อยๆเลยล่ะ
<laughs> กำลังอันนั้นกำลังสิกัดหางตัวนี้แม่มันก็มี
เอา เอาพ่อ
มันบ่มีบ้องป้อย
กินซ้ำนี่ละ แรงยังกินไหม เสร็จสิ้นภารกิจครับเช้านี้กะ เพื่อสิแล้วก็โอ้ยากเด้ เป็น เกษตรกรนี่ก็ ต้องดุต้องขยันแน่เนาะ นี่เนาะช่างโลดก็เพิ่งเริ่มต้นเขามาใช้ชีวิต <coughs> ในเกษตรกร ที่กี้ก็เป็นตาสร้าง ไปจังหวัดนี่ไปภูมิภาคนั่น ภาคเหนือก็ตั้งแต่เชียงรายลงมาแต่เชียงรายเชียงใหม่ลำพูนลำปาง ตากแพร่น่านพิษณุโลกผมไล่ไปหมด ผมไปทุกจังหวัดครับรับจ้างสร้างบ้าน ตะกี้เนาะเป็นกรรมกรโอ้ยทุกข์ยากลำบากหลายอยากใช้ชีวิตอยู่แบบนี้ อยากใช้ชีวิตวิถีแบบนี้เบิ่งในเฟซในหยังโอ้เขาคือสิมีความสุขแท้พอมา อยู่ในสถานการณ์และเหตุการณ์จริงๆแบบนี้ก็ มีความสุขอีกแบบหนึ่ง ดีใจที่ได้มาเอ็ดแบบนี้ปลูกนั่นปลูกนี่ ปลูกกล้วย ปลูกข่า ปลูกตะไคร้ ปลูกหยังที่เฮ็ดให้เฮาบ่ได้ซื้อ ส่วนปศุสัตว์ก็จะเลี้ยงหมูเลี้ยงไก่เนาะ ไก่ก็ โอ้ ใหญ่ไว ยอมรับว่าไก่ใหญ่ไว 25 มื้อหรือเดือนหนึ่งอีหยัง มันก็เป็นหนุ่มเอาเปาะแล้วเด้ คราวหนึ่งมันก็ก้อยก๊อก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  ก็เป็นไข่ ก็ได้เรียนรู้ ได้เรียนรู้ไปในตัวเนาะ วิชาเกษตรกร ถึงแม้นว่าบางคนว่าเฮ็ดเป็นอาชีพบ่ได้ ก็แม่น แม่นความเขาเจ้าอยู่ดอก เพราะว่าเป็นอาชีพบ่ได้ เพราะว่ารายได้มันบ่แน่นอนเนาะ เกษตรกร พืชผลผลิตอิหยังต่างๆ นี่เนาะ เป็นหมากไม้หรือผลไม้ต่างๆ พืชผลก็ตามฤดูกาล มันหลาย ราคามันก็ถูกก็เป็นธรรมดา แต่เฮา ถึงเฮาสิเร่งฤดู เร่งให้มันออกตามนอกฤดู เฮาก็ต้องศึกษาค้นคว้า บ่อยู่บ่เซาหั้นนะ หนึ่ง เฮาต้องต่อสู้กับวัชพืชต่างๆ โรคภัยต่างๆ สัตว์น้ำก็มีโรคน้ำ สัตว์บกก็มีโรคทางอิหยังแหน่ ทางระบบอากาศ ทางเดินหายใจอิหยังของสัตว์แต่ละชนิดก็บ่คือกัน ซึ่งเกษตรกรเนี่ย โอ้ เก่งคักอีหลีครับ ที่เพิ่นเฮ็ดสำเร็จได้ เอา จั่งใดก็ช่างโรจน์ก็สิค่อยๆ เฮียนฮู้อันนั้นไปเนาะ ก็เฮียนฮู้จากพี่น้องที่มาคอมเมนต์ไอ้นั่นแหน่ พี่น้องที่เพิ่นเป็น FC ที่เพิ่นเลี้ยงอยู่แล้วเนาะ เพิ่นก็คอมเมนต์บอก โอ้ เพิ่นก็ไลน์มาบอก เพิ่นบางคน โอ้ ต้องจั่งซั้นจั่งซี้เด้อ เจ้าปลูกแบบนั้นแบบนี้เด้อ เวลามันใหญ่ให้เฮ็ดจั่งซั้นจั่งซี้ ก็ได้ความรู้ ได้แลกเปลี่ยนประสบการณ์ความคิดเห็นกันไป ก็ถือว่าดีหลายครับโลกสมัยนี้ เพราะว่าช่างโรจน์ก็สิใช้ความรู้ในโทรศัพท์ ใน Google ในพี่น้อง FC นี่แหละที่บอกมา เอ้า จั่งใดก็ขอบคุณหลายๆ ครับ ติดตามรับชม โปรดติดตามตอนต่อไปว่าช่างโรจน์สิเฮ็ดจั่งใดแหน่ สิประสบผลสำเร็จบ่ ก็ติดตามกันไปเรื่อยๆ เนาะ พี่น้องเนาะ มื้อนี้คลิปนี้จบส่ำนี้ครับ มื้อนี้ก็สิได้อาบน้ำแต่งตัวไปโรงพยาบาล หาเอาสีไปละ เดินดำเนินการเรื่อง พรบ. เรื่อง <coughs> โรงพยาบาลให้เรียบร้อย จั่งสิได้กลับมา มื้อนี้ก็อาจสิบ่ายๆ หรือว่าแลงๆ พุ้นละ เพื่อสิแล้วธุระเนาะ คลิปนี้จบเพียงแค่นี้ ขอบคุณ FC ทุกท่านเด้อที่เป็นกำลังใจให้ช่างโรจน์ด้วยดีเสมอมา ขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ